สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ทำไมรัฐบาลไม่แจกไปเหมือนเฟสสองล่ะคะ ก็เขามีนโยบายที่จะเป็นตั้งแต่ดิจิตอลตั้งแต่ตอนต้นแล้วอะฮะ แต่เพียงแต่ว่าหลายฝ่ายท้วงติงมันก็เลยกลับไปเป็นแจกเงินสด สิบหก เมื่อไหร่จะได้ น่าจะประมาณสักเมษาถึงมิถุนายนนะครับ ของแม่ทำไมลงข้อมูลถูกต้องแต่ขึ้นข้อมูลไม่ถูกต้อง อันนี้ไม่ทราบเลยครับ เฟสสามที่ลงทางรัฐจำเป็นต้องลงทางอื่นไหม ไม่มีครับ ต้องลงทางรัฐอย่างเดียวครับ ถ้าทำเบอร์ที่ลงทะเบียน หาย เราจะยืนยันตัวตนได้ไหม มันมันมันใช้บัตรประชาชน เอ้ย บัตรประชาชนกับรหัสไม่ใช่เหรอฮะ ถูกไหม อืม เด็กสิบหกที่ลงทะเบียนไม่ทันก็จบจ้า ตอนเขาให้ลงไม่ลงนะครับ อืม ตอนเขาให้ลงไม่ลง ไม่มีโทรศัพท์จะได้ลงทะเบียนมีครับ อ่ะ มาทางบ้านฟ้าเนาะ ไม่มีโทรศัพท์น่าจะอีกหนึ่งถึงสองเดือนจะให้ลงทะเบียนนะ แต่ต้องไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะ ราคาข้าวต่ำมากครับ คุณพ่อหกสิบจ๋าว่าไงจ๊ะ คุณพ่อหกสิบ ยังไม่ได้ลงทางรัฐ อ้าว แล้วทำไมคำถามคือทำไมคุณพ่อไม่ลง ทำไมคุณลูกไม่ช่วยดูดูให้คุณพ่อล่ะครับ หืมขอบคุณที่อยู่ข้าง อ๋อ อ่ะ เขาจะฟังหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ แต่ความรู้สึกผม ผมก็เห็นใจนะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนอ่ะ คุณลูกลงให้ อ่ะ มีเรื่องเล่าเล่าหนึ่ง มีวันเนี้ย อ่ะ ขออภัยนะ มีคน inbox เข้ามา แล้วก็บอกว่าส่วนราชการเนี่ย ไปบอกให้ผู้ใหญ่บ้าน ลงให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชน ด้วยแอปทางรัฐ ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วก็ลงให้ทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่ผิดเขา อันนี้ผมบอกเลยไม่ผิด ทุกคนก็ลงได้แบบนั้น แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านคือ ลงทะเบียนไม่สำเร็จหมดเลย คำถามคือแล้วยังไงอ่ะ ใครจะรับผิดชอบดี ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของหน่วยงาน และไม่ใช่ความผิดของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ อันนี้ผม ถูกไหมครับ แต่แต่ชาวบ้านหลายคนคือจะไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมันก็ลงไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะคุณลงในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนไปแล้ว อ่ะ มาทางนี้บ้าง เฟสสามจะมาไตรมาสสองของปีหกแปดจะตรวจรายได้ ก็ตรวจรายได้ตั้งแต่ก่อนลงทะเบียนแล้วครับ เพราะว่าเขายึดลงทะเบียนปีหกเจ็ดเนาะ ถูกไหมฮะ อ่ะ มาทางบ้านฟ้าบ้าง ถ้าเป็นเฟสสามที่เป็นดิจิตอลก็จะจำกัดแค่อำเภอครับ เนาะ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเลย มันยังไม่ชัดเจนเลยนะ ต้องรอก่อนนะครับ อ่ะ บ้านแดงว่าไงจ๊ะ ขอลุ้นไปเฟสสาม อยากให้ได้เป็นเงินสดไม่ได้ครับ เป็นดิจิตอลจ้ะ เขาตั้งใจให้เป็นดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ยืนยันตัวตนไม่ได้เลย ถ้ายืนยันตัวตนไม่ได้ทุกอย่างก็จบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขึ้นต้องทำให้ครบจบ สวัสดีครับ ลงแล้วยืนยันตัวตนไม่เคยผ่านเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้จะให้ยังไงแล้วอะฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วอะ ลงแล้วเงินไม่เข้า ไปติดต่อ ไปติดต่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ธนาคารที่คุณผูกพร้อมเพย์ แต่ว่าผมมีหลายเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังนะ บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองผูกกับธนาคารหนึ่ง แต่ แต่จริงๆเงินมันไหลเข้าอีกธนาคารหนึ่งก็ได้นะ อาจจะเข้าใจผิด มิฉะนั้นวันที่ไปอัปเดตบุ๊กแบงก์สมมติว่า สมมุติว่าคุณเข้าไปในตัวเมืองนะ อ่ะผมใช้คำนี้ แล้วก็เข้าไปเสร็จสับปั๊บมันจะมีอยู่ประมาณสัก อ่า ในบัญชีคุณอาจจะเปิดแค่สองแบงก์ คุณเอาไปอัปเดตสักสองแบงก์เลยนะครับ เผื่อแบงก์หนึ่งไม่เข้าอีกแบงก์หนึ่งมันอาจจะเข้าก็ได้นะ คุณอาจจะจำเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ผิดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ น้อมรับค่ะ ดิจิตอลก็ต้องรับ ใช่ครับ เฟสสามก็ให้เป็นดิจิตอลคุณก็ต้อง ถ้าไม่เอาก็ไม่ว่านะ ไม่เอาคุณก็ยกกดยกเลิกสิทธิ์ แต่หลายคนเลือกจะเอานะครับ อ่ะ มาที่บ้านฟ้าบ้าง บัตรคนจนยืนยันตัวตนไม่ทัน รอบเดือนสิงหาคม จ๋า จะทันเก็บตกไหม ทันเก็บตกเรื่องอะไรครับ ทันเก็บตกคือไม่ทันแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าถามเรื่องอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าถามเรื่องอะไร แต่ว่าจะทันเก็บตกเรื่องเงินหมื่นไม่ทันแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับคุณวัฒนา กลับมาที่บ้านดำครับ ไม่เกี่ยวกับประกันสังคมครับ บ้านดำไม่เกี่ยว อยากถามหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คืออะไรเอ่ย เงินน้ำช่วยยังไม่อนุมัติจ้ารอบแรกอนุมัติไปแล้ว แล้วถ้าทีนี้ได้อยู่ระดับสาม พวกเราไปดูเราจะได้สิทธิ์ไหมครับ ไปรอลุ้นเอาครับ มาที่บ้านฟ้าครับ ไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ได้ลงทะเบียนจะโดนตัดสิทธิ์ไหม เขียนโครงการด้วยนะครับ เวลาถามผมเนี่ยผมจะได้ไม่สับสน เนาะ สวัสดีครับทุกคน แล้วถ้าพึ่งสิบหก สิบหก พึ่งสิบหก พึ่งสิบหกไม่ต้องครับ พึ่งสิบหกไม่ต้อง ไม่ต้องคิดว่าจะลงนะ พึ่งสิบหก เพราะเขาให้สิบหกตั้งแต่สิบห้ากันยานะครับ ทุกคนต้องผูกพร้อมเพย์ครับ อืม มา ต่อด้วย อ่า บ้านแดง บ้านแดงบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะเป็นมีนาคม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ต่อ อ่า ด้วยบ้านฟ้า มีสมาร์ทโฟน แต่รุ่นเก่าไม่รองรับแอปพลิเคชันเลย อย่างนี้จะลงทะเบียนได้ไหม ก็ต้องไปลุ้นระเบียบที่ทางกระทรวงการคลังจะออกมาว่าระเบียบมันเป็นยังไงนะ ผมอะข้อมูลตรงนี้เขายังไม่ได้คุยกันรายละเอียดเลย ผมก็เลยมาตอบไม่ได้นะ อ่ะ รอลุ้นแล้วกันนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วค่ะ แต่พอตรวจสอบสิทธิ์บอกว่าไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยแหละ ก็ ก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันครับ หลายคนบอกว่าโทรหนึ่ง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 ไม่ได้เลย โทรไปก็คือให้ ให้ฝากข้อความตลอด ก็เห็นใจครับ ผมยังโทรไม่ติดเลยเนาะ อ่ะ บ้านฟ้าว่าไง บ้านฟ้าบอกว่า เอ่อเป็นเยอะนะลงทะเบียนแล้วผลปรากฏมาตรวจสอบวันที่สองบอกว่าไม่สำเร็จ ยืนยันตัวตนช้ามีสิทธิ์ไหม คุณหมั่นเข้าไปดูในแอปทางรัฐของคุณนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันให้หรือไม่ให้หรืออะไรยังไงนะเพราะว่า มันตอบยากมากอันเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันต้องยืนยันสิทธิ์ก่อนนะครับ คือทำให้ครบอะถ้าทำให้ครบยังไงมันก็ไม่ได้ครับ อืม ไม่เคยลงเลย คุณคุณไม่เคยลงคุณก็ไม่ได้สิครับ หืม อ๋อวันเนี้ย มีหลายคน inbox เข้ามา เออก็แปลก ไปลงในแอปไทยดีถามว่าผมลงในแอปไทยดีแล้วทำไมไม่ได้ตังค์บอกคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า มันต้องลงในแอปทางรัฐ ถ้าไม่ได้ลงก็คือไม่ได้ จบเลย อ่ะมาที่ เอ่อ TikTok บ้าง มีชื่อขึ้นแล้ว วันนี้ทันไก่ครับ มีชื่อขึ้นแล้วได้ใช่ไหม อุ้ยถามมาแค่นี้ตอบไม่ได้ครับอ่ะไป ไปบ้านฟ้าบ้าง อยู่ขั้นที่สองต้องรอตรวจสอบก่อนนะครับข้อมูลอาจจะยังตรวจสอบไม่ครบถ้วน รอเฟสสามค่ะ สิบกุมภาได้เงินหมื่นไม่มีครับ สิบกุมภาได้เงินพันคืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจคุณวัฒนา อ่ะมาดูกันที่ บ้านดำครับ บอกว่าผมลงทะเบียนไม่ทันลงทะเบียนไม่ทันก็คือไม่ได้จ้า ลงแล้ว อยู่ในขั้นตอนที่สาม แอปหายเพราะโทรศัพท์เสียคุณไปหาเพื่อนคุณที่มีแอปทางรัฐ หาเพื่อนคุณที่มีแอปทางรัฐ แล้วก็คุณก็ใส่บัตรประชาชนของคุณ แล้วก็ใส่รหัสนะ แล้วก็เข้าไปดูของคุณได้ ลงทะเบียนสำเร็จแสดงว่าได้เฟสสามใช่ครับผมไม่ได้ลงแอปทางรัฐค่ะ คำถามคือ ถ้าคุณไม่ได้ลงทางรัฐคุณจะไปลงในรอบไม่มีสมาร์ทโฟนแต่ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟนเขาจะไม่ให้คุณลงนะครับ อืม คนไม่มีสมาร์ทโฟนรออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับรอให้ระบบก็เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวผมมาแจ้งให้เรื่อยๆนะครับ อืม ส่วนมากจะอยู่ในขั้นตอนที่สามหมดเลยนะครับแม่หนูเป็นบุคคลล้มละลายค่ะบัญชีถูกปิดทางรัฐ ผ่านแล้วขึ้นว่าเงินจะเข้ายี่สิบเจ็ดแต่ไปเช็คแล้วเงินไม่เข้าค่ะพี่เงินมันเข้าไม่ได้หรอกครับ มันทำธุรกรรมไม่ได้จ้ะหนูจ๋า ต่อไปพ่อทำบัตรคนพิการวันที่สิบเอ็ด ไม่เห็นได้เลย สิบเอ็ดอะไรไหนดูสิ สิบเอ็ดตุลามันทำไม่ได้อยู่แล้วหนู ข้อมูลทุกอย่างต้องเสร็จก่อนสามสิบเอ็ดสิงหานะครับพ่อเพิ่งมาทำวันที่สิบเอ็ดตุลาพ่อหนูจะได้ได้ยังไง จำรหัสไม่ได้ค่ะ เข้าไปกดลืมรหัสแล้วไปตั้งใหม่ครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนค่ะไม่เปิดแล้วค่ะ ไม่เปิดให้ลงแล้วค่ะ ผ่านแอปทางรัฐเขาปิดไปตั้งแต่สิบห้ากันยาแล้วค่ะ อาจจะยังไม่รู้ข่าวสารเนาะตอนนั้นเนาะ ก็ต้อง ต้องรับรับสภาพตรงนั้นไปนะ ไม่ได้ยืนยันตัวตนโดนตัดสิทธิ์จริงไหม คือถ้าไม่ได้ยืนยันตัวตนเนี่ยบอกเลยมันทำขั้นตอนไม่ครบสมบูรณ์นะครับพอทำขั้นตอนไม่ครบสมบูรณ์ก็คือพอไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็ไม่ได้ตังค์อ่ะนะ ถูกไหมสวัสดีครับทุกคน ผู้สูงอายุที่ยังไม่มียังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์มีสิทธิ์จะได้รับไหมแม่ไม่ผูกแล้วแม่จะได้ได้ยังไงแม่ต้องไปผูกก่อนจ้าแม่ต้องผูกก่อนถ้าแม่บอกว่าแม่ได้ตังค์แล้วแม่ไม่ไม่ไม่อยากจะไปผูกพร้อมเพย์ก็ไม่รู้จะยังไงแม่แล้วแม่ต้องผูกพร้อมเพย์จ้าคุณพ่อเข้าไปเช็คในแอปขึ้นโอนสำเร็จอ่ะโอนสำเร็จ เอ่อตอนเช็คพร้อมเพย์เป็นของธนาคารกรุงไทยไปกดเงินทำไมเงินไม่เข้าเอ่อสอบถามเพิ่มเติมคุณพ่อมีแบงก์กี่แบงก์ครับ คุณพ่อมีแบงก์กี่แบงก์ คุณพ่อลองเอา book bank เล่มอื่นของธนาคารอื่นไปอัพด้วยนะครับมันอาจจะโอนไปธนาคารอื่นอาจจะจำสับสนในการผูกพร้อมเพย์เนาะหรือไม่งั้นก็เอา book bank แล้วก็เอา อ่าดิจิตอลเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เอาแอปทางรัฐที่มันบอกโอนสำเร็จแล้วเอาไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารดูนะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบให้เนาะอันนี้พี่แนะนำได้แบบนี้นะ ถ้าได้เฟสสามเราจะใช้จ่ายได้ทั่วประเทศหรือเปล่าอันนี้คือถ้าเป็นข้อมูลเดิมคือแค่ในอำเภอนะครับ ในอำเภอตามทะเบียนบ้านนะทุกคนแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอีกอะไรอีกมากมายนะผมก็เลยไม่ confirm แล้วกันใช้คำนี้เนาะผมอยู่สถานะที่สามครับแล้วอยู่ดีๆ เข้าไม่ได้เข้ารหัส password ก็ไม่ขึ้นอ้าว ไปที่เข้าระบบก่อนเนาะเข้าระบบขึ้นไหม เข้าระบบไม่ขึ้นอัปเดตเวอร์ชันสิอัปเดตเวอร์ชันก่อน พออัปเดตเวอร์ชันแล้วเข้าระบบให้เป็นชื่อเราให้ได้แล้วไปกดเช็คสถานะ แล้วมันจะบอกเองว่าเราได้หรือไม่ได้เราอยู่ขั้นตอนไหนนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำคนแก่ที่ได้บัตรคนจนแต่เขา มีที่นา อ่ะแล้วคนที่ไม่มีที่ในกรรมสิทธิ์แต่ไม่ได้บัตรจะมีการตรวจสอบข้อมูลใหม่ไหม เขาจะเปิดให้ทำใหม่แล้วนะครับเขาจะเปิดให้ทำใหม่แล้วนะบัตรคนจนน่ะ แต่ทีเนี้ยเรื่องบัตรคนจนน่ะทุกคนน่ะ คือทำไมคนนั้นได้คนนี้ได้ต้องไปดูชื่อของคุณก่อนคุณมีที่นามีทรัพย์สินอะไรยังไงไหมเกินเกณฑ์เขาหรือเปล่าอ่ะของแม่ขึ้นว่าโอนเงินไม่สำเร็จคืออะไรคะแม่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์จ้ะแม่จ๋า แม่ไปติดต่อธนาคารนะที่แม่ผูกพร้อมเพย์อ่ะเงินในบัญชีแม่อาจจะไม่เดินอ่ะแม่ ขอใช้มือแล้วกัน เงินในบัญชีแม่อาจจะไม่เดิน คนที่ลงทะเบียนไม่ทันจะได้ไหม ลงทะเบียนไม่ทันก็ไม่ได้สิครับ เขาเปิดให้ลงถึง สิบห้า กันยาน่ะ ผู้สูงอายุ หกสิบ แต่ลงทะเบียนไม่ได้ สแกนหน้าอยู่ในขั้นตอนที่สาม ทำไมพ่อถึงเงินไม่เข้า เอ้า งง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี อ่ะ แต่ลงทะเบียนไม่ได้ อ้าว ก็พ่อลงทะเบียนไม่ได้เนาะ อ๋อ เอางี้ เว้นวรรคผิด ผู้สูงอายุ หกสิบ ปี แต่ลงทะเบียนไม่ได้สแกนหน้า อยู่ในขั้นตอนที่สาม ทำไมพ่อถึงเงินไม่เข้า ก็หนู หนูพ่อไม่ได้ยืนยันตัวตนน่ะ พ่อหนูจะได้ไหมล่ะ พ่อหนูไม่ได้ยืนยันตัวตน เพราะพ่อหนูทำไม่ครบกระบวนการนะ หนูไปลองเช็คดูในแอปทางรัฐของพ่อหนูอีกทีนึง คนแก่ที่บ้าน คุณเมธาวีบอกคนแก่ที่บ้าน ลงทะเบียนไว้ค่ะ อ่ะ โทรศัพท์ดันพัง ลองไปกดดู ตังไม่เข้า ไปธกสให้เช็ค ไม่มีข้อมูล ก็อ่ะถ้าโทรศัพท์พังไปหาโทรศัพท์เพื่อนบ้านหนู แล้วให้เข้า เอ่อ บัตรประชาชนของคนแก่ที่บ้านกับรหัส แล้วลองไปเช็คซิว่ามันยังไงเนาะ อืม หลายคนไปลงทะเบียนแอปทางรัฐเนาะ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน แล้วแอปเนี่ยมันก็กระเด้งมา หลายคนไม่เข้าใจความหมาย แบบนี้ได้ไหม จะได้เงินหมื่นหรือเปล่า เอาลองดูเป็นแบบของคุณหรือเปล่านะครับ หลายคนขึ้นแบบนี้จริงๆมันก็แปลตรงตัวนะครับ ก็คือว่าคุณเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จ แต่การลงทะเบียนนี้มันสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้นะครับ ต้องรอไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อน กลุ่มนี้เนี่ยอ่ะสิบหกถึงห้าสิบเก้า ปีเศษๆคุณก็จะไปอยู่ในเฟสที่สาม เฟสที่สามก็จะไปลุ้นว่าจะได้เงินหมื่น ซึ่งเป็นเงินดิจิตอลไม่ใช่เงินสดนะครับ ประมาณเมษายนถึงมิถุนายน ปีนี้ก็คือปีหกแปด อ่ะ นี่คลายข้อสงสัยแล้วนะสำหรับคนกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เปิดเข้าแอปทางรัฐแล้ว โครงการดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต อ้าว ตกใจเลย ไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่ต้องตกใจครับ เรียกสติกลับคืนมา เพราะว่าแอปทางรัฐเนี่ย พอมันไม่ได้ใช้งานนานๆ เหมือนที่ผมบอกไปเนี่ย ระบบมันจะปิด สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เห็นขวามือด้านบนไหมครับ สีดำๆของผมเนี่ยนะฮะ คุณเข้าไปกดเข้าระบบก่อน นี่ เข้าระบบขวามือด้านบน พอคุณกดเข้าระบบเสร็จสับปั๊บ ให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณก่อนนะ ให้มันขึ้นเป็นชื่อคุณ แล้วคุณก็ไปกดตรงกลางเลย ตรวจสอบสถานะ หลายคนตรวจสอบสถานะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเลย โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ โอนสำเร็จ อ่ะ ยินดีด้วยครับ มิฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะ คุณเข้าไปเข้าระบบก่อน แต่บางคนพอเข้าระบบแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ครับ มันก็เขียนชัดเจน ท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการก็คือท่านไม่ได้นะครับ บางคนขึ้นอยู่ขั้นที่สาม อ่าบางคนที่อยู่ขั้นที่สามก็คือให้ท่านรอตรวจสอบก่อน ส่วนบางคนขึ้นว่าปิดการลงทะเบียนไปแล้วพอปิดการลงทะเบียนไปแล้วนั่นหมายความว่า ไม่ได้นะครับคือท่านจะต้อง ลงทะเบียนก่อนสิบห้ากันยายนซึ่งอันนี้น่าเห็นใจชาวบ้านมากๆคนเป็นแบบนี้เยอะมากทั้งที่ก่อนหน้านี้เอาผมพูดตรงๆนะก่อนหน้านี้ทุกๆคนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐถูกต้องทุกอย่างแล้วระบบก็โอเคยืนยันว่าคุณลงทะเบียนสำเร็จมิฉะนั้นพอลงทะเบียนสำเร็จพอมาใกล้ๆโครงการเสร็จสรรพปั๊บวันที่ยี่สิบสองเข้าไปเช็คปรากฏว่าจากขั้นที่สามมันกระเด้งกลับมาเป็นปิดการลงทะเบียนทำทุกอย่างแล้วนะครับทำทุกอย่างแล้วอ้าวไม่ว่าจะเป็นเข้าระบบนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับมาอยู่ที่ปิดการลงทะเบียนพอปิดการลงทะเบียนแบบนี้นั่นหมายความว่าท่านจะไม่ได้รับเงินหมื่นซึ่ง ในหัวอกชาวบ้านมันไม่ยุติธรรมครับ เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาลงระบบเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วตั้งแต่ตอนนู้นนะครับมันถึงขึ้นมาอยู่ขั้นที่สาม แล้วก็รอตรวจสอบ มิฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขาลงทะเบียนสำเร็จนะครับแต่พอระบบมาล่าสุดบอกปิดลงทะเบียนแล้วก็บอกว่าเขาลงทะเบียน ลงทะเบียนอ่าไม่ได้ลงทะเบียนบ้างลงทะเบียนไม่เสร็จสมบูรณ์บ้าง เอาแล้วถ้าไม่เสร็จสมบูรณ์มันจะกลับไปอยู่ในขั้นที่สามได้ยังไงคำถามจากผม จริงๆอันนี้เนี่ยขอขอพูดแทนหน่อยนะขอพูดแทนชาวบ้านหลายๆคนก็คือว่าตาสีตาสาเนาะ เงินหมื่นมันจำเป็นสำหรับเขานะครับ เอ่ออยากจะให้รัฐบาลเปิดช่องทางมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าก็ท่านก็สามารถโทรไปได้หมายเลขหนึ่ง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  โทรยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว สายไม่ว่างครับ ให้ฝากข้อความตลอด ซึ่งก็เห็นใจพี่ๆหนึ่ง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 นะครับอันนี้ผมให้กำลังใจคงจะต้องทำงานกันหนัก ที่จะต้องมานั่งตอบกับปัญหาเหล่านี้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมันไม่ใช่ปัญหาของชาวบ้านนะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่ระบบ ซึ่งอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะครับ เปิดโอกาสให้เขาได้อุทธรณ์นะครับ อ่าเฟสต่อไปก็คือเอ่อ อีกสักเดือนสองเดือนก็จะเปิดให้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีสมาร์ทโฟนก็คือไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะ ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็อยากจะฝากว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้โทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดปุ่มกดอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะหวังว่าคงจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนนะแม่นะเพราะว่ามันไม่ใช่สมาร์ทโฟนเนาะมันคือโทรศัพท์แบบปุ่มกดเนาะแม่ ก็วาดหวังไว้เป็นแบบนั้น ส่วน Digital Wallet เฟสที่สามก็คือเฟสที่อายุ สิบหกถึงห้าสิบเก้า ปี ไปลุ้นกันต่อไปนะได้ประมาณเมษาถึงมิถุนา ส่งกำลังใจทุกคนนะครับและอยากจะฝากให้แชร์ไปถึงรัฐบาลด้วยขอบคุณครับ